สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม ช่วงนี้ก็นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ เปิดแคมป์ให้เหล่าบรรดาผู้สื่อข่าวได้เข้ามาถ่ายทำได้เข้ามาสัมภาษณ์นะครับ ซึ่งแอดมินได้เห็นได้ดูก็รู้สึกโอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอ วันนี้คัดเฉพาะเด็ดๆนะครับ ที่แอดมินรู้สึกว่าภาคภูมิใจแล้วก็ประทับใจมาฝากทุกคนกัน มาดูที่ความประทับใจแรกเลยนะครับ อยู่กับคุณชินโยชิดะ นักสถิติวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ ซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นนะ มาช่วยทีมชาติไทยในการฝึกซ้อมเพื่อลุยศึก VNL 2024 นะครับ คุณชินก็ตบบอลยืนตบเพื่อฝึกการบล็อกนะครับ น่ารักมากไปดูกันเลย
Day breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second.
ซึ่งรูปแบบของการซ้อมนะครับ ที่จะเปิดเผยให้ผู้สื่อข่าวได้ดูนั้น ก็จะเป็นลักษณะของการซ้อมทั่วไปนะครับ ไม่ได้เจาะลึกซึ้งอะไรมากมายนะกล้อมแกล้มนะครับ เพื่อให้หายคิดถึงกัน ในส่วนของเพียวอัจฉราพรคงยศนะครับ โค้ชยะได้บอกว่าเพียวไม่สามารถไปแข่งที่สนามแรกได้ เพราะว่าเพิ่งผ่าตัดเสร็จนะครับ ยังไม่หายดีรอแข่งขันสนามที่ 2 สนามที่ 3 ต่อไป ขอให้หายไวๆนะครับ ส่วนอาการของบุมบิมชัชชุอร โมกศรีกับวิภาวี ศรีทองตอนนี้ก็ดีขึ้นนะครับ หมอวินิจฉัยแล้วบอกว่าสามารถแข่งได้ก็จะไปแข่งสนามหนึ่งเป็นตัวหลักนั่นเองครับผมก็นำความประทับใจนี้นะครับ มาฝากทุกคนกันหวังว่าคงจะหายคิดถึงนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับโอเคทุกคนนี่เป็นข่าวสารล่าสุดของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยนะนำมาเล่านำมาแชร์นำมาฝาก มีอีกเล่าอีกไว้เจอกันคลิปหน้าครับ